เต็มๆพี่น้อง หาปลามา อันนี้พนักงาน คิว ซี คิว เอ เด้อนี่ ตัวใดบ่ผ่านจัดการ <laughs> ตัวใดบ่ผ่านอีเหนียวจัดการนี่ พนักงาน คิว ซี อันนี้ปลาขาว อันนี้ปลาคอแยงนี่ อันนี้ปลาเดือด ตีหนึ่งอ่ะนี่ มันมาเล่นน้ำมาหาหลอดกินก็ติมานอนน้ำ
มันเป็นโรคหรอปรากฏนี่
เลือกไปขายถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบ เมียวจัดการไปหลายตัวแล้วนี่ กินปลาทูทอดน้ำข้น เอาปลาเดือดออกถุง ขายชูเบิ่งเจอจักนาทีหนึ่งก็พอ น่าเหนียวเนาะ เหนียวสิฟ้าวเฮ็ดเหนียวสิไปนอนแล้ว กินทีอิ่มแล้วมือตาบ่ขึ้นแล้วบูมบูมบูม <laughs> ลองมาจัดการของมึงนะมึงอะ คิว ซี จัดการนะ เที่ยวใส่อีเหมียวกินเถอะดอกเที่ยวเรียนออกตัวถุงเนี่ย ให้มันหาวเนาะปลาเดือดตัวนี้ อย่าอย่าอย่าให้อีเหมียวเลยจัดการนะ เนี่ยพี่น้องคลิปนี้จำนี้กันพอดีเฮ็ดปลามันแล้วกัน เนี่ยโอ้โหโอ้โหบ่ได้ตัวนี้ตัวใดตีนบ่ได้ตัวนี้ ว่ากูย่าน คิว ซี กินเบิดอยู่เด้นี่ บวม <laughs> แกมเรามันสิเอาปลาคอแยงไปกินซะแล้ว อืม ออกถุงไว้ได้ คิว ซี เมียนได้เด้นี่ คิว ซี กำจัดได้ คิว ซี คิว เอ นี่
เอ๊ะเก็บเก็บเก็บ นอนบ้างนะอยากนอนบ้างปวด
อืม นี่ไงสิเก็บ แล้วคลิปนี้เพียงเท่านี้ละพี่น้อง พาไปตู่กัน